โปรโมชั่นที่สาม
เอารีอ่านเลย
โปรโมชั่นที่สาม
อ่านเลยมาตายเลย
โปรโมชั่นที่สาม
อ่า
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโล
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาท กิโลละสี่สิบบาท
รวม
รวมค่าส่ง สองร้อยห้าสิบบาทรวมยอด หนึ่งพันห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เย้
จุดที่นี่จุดสุดท้าย
จุด จุดสุดท้ายจุดที่สี่ ยี่สิบกิโลสิบลัง แถมสามลัง ราคา
มาใช้ยูดีหน่อย
สามสิบแปดกิโล
กิโลละสามสิบแปดบาท
กิโลละสามสิบแปดบาท ฟรีค่าจัดส่ง รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นบาทครับผม
โอ้ ขับโค้งเอ๊
ถ้าข้องใจตรงไหนฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าตั้งกล้องคนเล่งทองแดงสามารถกดตามมาได้นะครับเดี๋ยวจะมีคนตอบให้
ใช่
อ่านะครับ นะครับก็ทุกคนนะครับสั่งเยอะๆเลยเพราะว่าตัวเดียวที่มาตันนี้หมดลอยมาเรานาน
เอ
อ่า
อขอซื้อกินเนี่ยพี่น้องพี่น้องห้าผลไม้จากทั้งเหนือเขาจ้าคนเหนืออยู่ใส่มะเบาก่อนเนี่ย เพราะว่าเรามาเรามาไลฟ์สดขายของเนี่ยเราต้องรีวิวแบบจริงใจกับลูกค้านะเออถ้าเราอยาก
ได้ ของแท้ครับ
ถ้าเราอยากได้ใจลูกค้าเนี่ยเราต้องจริงใจกับลูกค้าก่อน
ครับ
เหมือนวันนี้เรามาไลฟ์สดขายมังคุดจากภาคใต้เราก็มีไหลหัวจากภาคใต้มาจริงๆ
ผักตายเลย
ต่อไปเนี่ยคันข่อยเอาผลไม้จากภาคเหนือมากข่อยเสียวใครมาสาวเหนือเจ้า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 อีน้องเป็นสาวเหนือเจ้าหรือว่าทางไหนวันนี้
เอ อ
อ้าวอีกครั้งนะครับนี่คือมังคุดอยู่ที่ลองปอกให้แม่แม่ดู
ได้ครับเดี๋ยวเดินไปตามมวยมา
หนึ่งเลย ขอบคุณนายหัวมากเลยนะครับขอบคุณนายหัวมากมากเลยนะครับเออเอาแล้วสิเป็นยังพี่น้องโอ้กำลังสนุกเลยนะครับ
ครับผมครับผม กำลังสนุกเดี๋ยวไปตามมวยต่อ
นี่ นี่นะครับเห็นไหมหนึ่งนะครับ ข้อสังเกตข้อแตกต่างเลยคือมังคุดจากภาคใต้เนี่ยจะบ่ค่อยมียางเห็นบ่ยางสิบ่ค่อยมี นี่แล้วก็สอง นุ่มน้ำ บ่แข็งเห็นบ่เนี่ยห้อยมือเนี่ยบีบสนิทก็ออกเลยเห็นบ่เนี่ยครับ
แม่ขวัญระยองเพิ่มอีกยี่สิบโลให้ยู
มังคุด โอ้ ป้าดขอบคุณแม่ขวัญระยอง
อีกยี่สิบโล
เอายี่สิบโลเป็นหนึ่งร้อยโลแม่ขวัญคนเดียวหนึ่งร้อยโล
เฮ้ย
ร้อยโล
พี่
ร้อยโลป้าด
ให้ยูเอากลับบ้าน
เอากลับเอากลับซุปทั้งร้อยโลเลยบอก
เอาอันเอากลับสิบสามล่างส่วนแข็งเนี่ย
โอ้ ส่วนที่เหลือก็คือส่งแม่ขวัญโอ้ขอบคุณแม่ขวัญมากนะครับ เห็นไหม เปิดมาแล้วนี่เห็นปะครับเปิดมาแล้วเนี่ยเนื้อมันดี นี่ครับ นี่ กินมังคุดแทนข้าวหรืออีแม่ใช่ไหม มันเสียบอีหลี
แม่นครับ
เอซีบอกว่าชอบมากชอบในหัวมากเห็นป่ะชอบในหัวมากนี่ คือ
สอนได้หัวของอีสานเนี่ย
เออเอาเอาในหัวคือฝ่าไปแต่มาบอกอีสานก่อน เดี๋ยวเชิญก่อน เอฟ ซี กำลังชอบเลยในในหัวเชิญก่อน
มามามา
ไม่เอาในหัวละมานะ
มาเล่นฝั่งด้านแต่เราเนี่ยกัน
เออโอ้ยนะครับเจ้าในยังสียูเมียมาบอกเรียนมานี่แม่ เชิญครับในหัว
ครับ
บัดนี้เดี๋ยวจะขออนุญาต เชิญ ในหัว พูดภาษาอีสาน
ยังไม่จับที่อ่ะต้องไอ้ต้องไอ้ร้อน
อ่ะโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เมื่อนี้
มือนี้
ผมมาขายหมักมังคุด
ผมมาขายบักมังคุด
ฝากพี่น้อง
ฝากพี่น้อง
ซื้อซอยผมด้วยครับ
ซื้อช่วยผมด้วยครับ
ราคาถูกๆครับ
ราคาถูกๆครับ
เมื่อนี้สามกิโล
มือนี้สามกิโล
ขายได้ราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ
ขายในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ
มันบอกไทยตัวนั้นนะขายได้ราคา
ขายในราคา
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ
<laughs> โอเคค่าจัดส่ง
ค่าจัดส่ง
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
รวมจัดส่งสองร้อยสี่สิบห้าบาท
รวมจัดส่งสองร้อยสี่สิบห้าบาท
เอ๊สรุปแล้วพี่น้องข้าเจ้าสอนไต่เบาเฮาเบากันสอนเฮาเบาภาษาไต่ง่ายกว่าเฮาสอนกัน ที่ลี เดี๋ยวจะพาขออนุญาตพาให้ยูริพาไปเอ่อให้ ไปเดินเบิ้งบักงอไอ้บักมั่งคูน้ำ นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างบางคนก็สิว่า บ่แม่นขันมาโชดบ่แม่นขันมาให้เบิ้งตั้งแต่ซุ่มมันดีๆนั่นบ่เออซุ่มมันซุ่มอีดีมากมันสิบ่ตรงปูเดี๋ยวพาเราไปเดินดูว่าที่อยู่ในอยู่ในนี่
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับ
มันเป็นเนื้อยังไงมันแตกต่างจากตรงนี้ไหม
ครับ ดูนี่มา
เราไม่ได้จัดฉากใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวสิผ้ายุดีเป็นยางเบิ้งพี่น้อง สามกิโลรวมส่ง มีแต่นายหัวนายไห้นายไห้บ่มีตีแล้ว
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าพี่
นี่ อันนี้คือยูริอันนี้คือที่เรามาเอาถ้าเบื้องหน้าอันนี้คือเข้ามาเขากล่องด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเดินดูเดี๋ยวจะพาไปเดินดู ซุ่มเทวาอยู่ด้านหลัง มาแต่ละตะกร้าเบื้องเลยเบื้องเลยว่า มันจริงๆนะครับเห็นบ่นี่
แม่ครับนี่เป็นมังคุดที่เพิ่นคัดเกรดมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเขาเอาไปโชว์เป็นอย่างเด้อันซุ้มนี้กันเพิ่นคัดมาแล้วนะครับผมดูพี่น้อง มีทั้งหลังนะครับผม สำหรับใครอยากได้ก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมสำหรับผู้ใดที่กดก็ได้นะครับผมกับตรงนี้นะครับผมตรงนี้มันเปลี่ยนทางมาแล้ว
ปิ่นทาง ในอัตมาบ้านฮักอัศราเมาสองหน่วยว่าซั่นวะ
นะ
นี่พาเอาผ้าผ้าเดินเบิงเห็นบ่พี่น้องนี่แต่ละแต่ละตะกร้านี่บ่มีเลยบ่มีที่แบบว่า สิมีอย่างมีอย่างเลยคือทุกอย่างนะครับ ตรงปกมาก
นี่ครับผมนี่คือข้างหลังของเขานี่มองนี่มองเขาไหลนะครับพี่น้องมองนี่มองเขาไหลก็คืออันลางคนเพิ่นก็สิว่าคัดไปใส่ไหลบ่จังซี่นะครับ
แมนครับยูริ
คัดไปคัดไปอันให้เบิ่งแต่แนวอันงามๆบ่นี่นะครับผมข้างหลังเขาเป็นของแท้เลยนะครับพี่น้องเป็นของแท้เลยเพิ่นคัดเกรดมาทุกหน่วยทุกอันอยู่แล้วครับผม นี่เป็นแต่หน่วยงามๆครับผม อุ๊ย
ดูได้เลยนะครับไม่มียาง
ได้เลย
ไม่มียางเหลืองๆนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
แล้วหมวกมันจะสวยมากเลยนะครับ ดูที่บอกเลยว่าหมวกจะสวยมาก
หมวกจะสวยมาก
อ่านี่หมวกมันก็เรียกหมวกมัน
นี่ครับผม อันนี้เรียกหมวกใช่ไหมครับ
ครับนี่หมวกมันนะครับหมวกสวยนะครับหมวกเขียวเห็นไหมครับนี่จะสวยมากเลย
นี่ครับ
ใช่ครับหมวกมันจะเขียวมาก
ได้
มังคุดจากปากใต้เนี่ย
นะครับสด
ก็ ก็คือจะไม่มียาง
ได้ครับ
นะครับส่วนมากที่มีแต่ยางพาราพี่น้อง
ได้
นี่นะครับคือหมวกนี่มังคุดหมวกจะสวยเห็นว่าพี่น้องหมวกหมวกมันจะสวยนะครับหมวกจะสวย
ยืมมาใส่กันฝนนะ
นี่กระดาษเดินทางมาจากภาคใต้นะครับพันกว่ากิโล
โอ้ เดินทางมาจากภาคใต้พันกว่ากิโลพี่น้อง
พันกว่ากิโลนะครับไม่มีช้ำอะไรเลยใส่ลังมาอย่างหรูเลย
โอ้เนี่ยแต่ว่าจริงๆนะบ่ซ้ำนี่หลีพี่น้องหน่วยหน่วยไงพร้อมเนื้อดี
แล้ว ใช่เวลาเราปอกกินเราแกะกินนะครับเปลือกมันก็จะนิ่มนะครับจะไม่ติดจะไม่ติดนิ้วเราเลย
ยูรีกระดุมเสีย ขอบคุณหลายๆนะครับ ตีกระดุมเสื้อใหม่ในลูกโอเคเอากระดุมเสียยูริโอเคครับกำลังขายโลจากบาทจากคู่นะครับขายโลจากบาทตอนนี้เขามีโปรโมชั่นตอนเดียวในยูริ
ได้ครับ แม่นครับผม
อ่ะ หลังหน่องไหมครับอ่ะ โปรโมชั่นที่หนึ่งนะครับ
นี่คือโปรโมชั่นที่หนึ่งนะครับผมสามกิโลครับผมสามกิโลราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผมรวมส่งสองร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมโปรโมชั่นที่สองนะครับผมชุดช็อปสิบกิโลสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรวมค่าส่งครับผมพี่น้องรวมค่าส่งเป็นหกร้อยบาทครับผม
ไอ้นี่
หกร้อยบาทโปรโมชั่นที่สามครับพี่น้องชุดซุปเปอร์นะครับผมยี่สิบกิโลครับยี่สิบกิโลแปดร้อยบาทครับกิโลละสี่สิบบาทเท่านั้นครับราคารวมทั้งเบิด หนึ่งพันห้าสิบบาทครับผมโปรโมชั่นสุดยอดเท่านี้ก็คือนะครับผมโปรโมชั่นยี่สิบกิโลครับยี่สิบกิโลได้ไปเลยสิบลังครับพี่น้องสิบลังราคา
เอ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมได้แถมไปอีกสามครับผมแถมไปอีกสามเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดอยากได้ก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่กดลิงก์ไม่ได้นะครับผมกดลิงก์ไม่ได้ก็สามารถสแกนนะครับผมสแกนตรงนี้นะครับผมแล้วก็
กดลิงก์ไม่ได้
ไลน์ แอดตรงนี้ได้เลยนะครับ
แมนครับ สำหรับท่านใดที่ สแกน คิว อาร์ code ไม่ได้นะครับสแกน คิว อาร์ code ไม่ได้ก็สามารถ
เคเฮช
นี่นะครับไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี นะครับสามารถเพิ่มเข้ามาและกดสั่งได้เลยตอนนี้
ที วาย
แม่นครับ
ยอดสั่งจองรัวเข้ามามากเลย
ทีซี
รั่วแห้งตอนนี้ยอดรั่วแห้งบ่คิดว่าฟันมาพี่น้องสิ สนับสนุนเฮ้า
แม่นฮะ
นะครับแล้วก็เกษตรกรไทยนะครับวันนี้เห็นบ่พี่น้องพาอยู่ดีมายางรีวิวนี่แต่ละตะกร้าเนี่ยเหมือนกันหมดเห็นบ่ขนาดอยู่ด้านหลัง ขนาดอยู่ด้านหลังแต่ยังบ่ได้แบบมียางมียังบ่ได้จัดฉากจัดหยังคือมังคุดจากปากใต้เนี่ยจะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับพี่น้องมังคุดจากปากใต้เนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือนี่ครับ นี่นะครับอภิพจน์จำให้แต่เขานะครับเดี๋ยวสิลองแกะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแรนดอมให้ดูนะผมเออ บอกมันนั่นสมัยนี้เออเห็นบ่นี่ปอกออกมาแล้วเนื้อดีมาก เนื้อดีมากพี่น้องเห็นบ่นี่เดี๋ยวผมจะลองซุ่มปอกกันได้เอาขันพี่น้องเดี๋ยวผู้ลงคนก็สิว่าเออมันแม่นแล้วมันก็เนื้อดีแล้วมันขุดซูน่ะนะสู้เลือกเอาแตะซุ่มเนื้อดีๆมันน่าเนาะบ่แมนพี่น้องมันบ่แมนนังสั่นนะครับขันมันประจำปีเขาบ่เห็นแบบนั้นอีหลี <laughs> วอลินชื่อวอลินนะครับ ผู้ลงคนก็สิว่าก็แม่นแล้วเนาะมุเจ้าเลือกแตะเนื้อดีๆมาเออมันบ่แมนเดี๋ยวข่อยสิแล่นดอมให้เบิ่งว่าข่อยสิจับหน่วยได้มาปอกเห็นบ่นี่อันลูกที่หนึ่งนะครับอายุริอาลูกที่หนึ่งครับ
กินอีกแล้ว อู้สอนกระดุมเสือเพิ่น
ดีอยู่นะครับเป็นบักมังคุดกันเป็นบักทุเรียนนี่ก็สิเป็นหอนในอีกแล้วก็สิยากอีก มังคุดนี่คือมันข้อดีของมันคือมันมันบ่มีพิษภัยเอียงนะครับเบาหวานก็กินได้นะครับคือจะผู้จัดการบวชแม่แล้วเป็นเบาหวานแล้วก็กินมังคุดได้นะครับ
บอตัวทีมไร
เอาบ่แม่นบ่
ซุ่มนาเลยเนี่ย
<laughs> คือมังคุดเนี่ยมันสามารถกินได้นะครับบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยกินแล้วก็บ่หอนในผู้เฒ่ากินแล้วก็บ่เบาหวานขึ้นแม้กระทั่งผู้จัดการบวชแล้วเป็นเบาหวานแต่หิตัดขาแล้วก็ยังกินได้พี่น้อง
เมียเมียเมียอาซาร่ามาซื้อแต่บากมันเดี๋ยวบ่บ่บ่เอาเปลือก
<laughs> เอานี่เอามาพี่ผู้จัดการบดอยากดูตะกร้าไหนตะกร้าไหนอ่ะตะกร้านี้ไหมนี่เห็นบ่อ่ะขออนุญาตเลือกลูกนี้ก็แล้วกัน
อืม
นั่นเห็นบ่ เนื้อดีอีกแล้ว อืม
กินไปแต่แสบเนาะ
มังคุดคือมันอร่อยจริงๆมันเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มีกากใยอาหาร สำหรับคน ข้าวข้อสนอ ให้กระจอได้ว่ากูจริงจังไรว่ามังคุดเปียกมังคุดข้าวข้อตาย คือมังคุดนี่ มันมีไฟเบอร์ด้วยนะ สำหรับท่านใดที่ขับถ่ายยากลำบาก
อืม
แม่น
คืออย่างผู้จัดการบดกินบ่ขี่เดี๋ยวบ่อ้วนนี่พี่น้อง
เออถูกแล้ว
ก็สามารถซื้อมังคุดไปกินได้เป็นยาระบายได้ด้วย
เนี่ย
อืม
เอาไปท่าหนาคนอะไรนะสิเดขาวจากเรียนะสินะ
นี่เห็นไหมเลือกลูกไหนมาเนี่ยคือมันคือมันแบบ คือมันเนื้อสวยจริงๆผมไม่ได้โกหกนะเห็นบ่ นี่ไม่ใช่เราไม่ได้จับฉากเลยทั้งสิ้นนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเออจับฉากหรือเปล่านะ fake news หรือเปล่าเอาลูกสวยๆมาโชว์กับแม่แล้วมันบอกคือจริงๆไม่ใช่เนี่ยตะกร้าได้ของกับจับเพื่อกันเบิร์ด เราไม่โกหกท่านผู้ชมครับถ้าไม่จำเป็นเอาว่าแมนบอกขอโทษครับขอโทษว่าแมนพี่น้อง กล่องลงมาอีก นี่เห็นไหมลูกไหนก็สวยหมด อืม
ถามคนเนี้ยผู้ใดซื้อแล้วเนี่ยนี่
สั่งมาด้วยมาก อืม
ผู้ใดซื้อแล้วครับผมผู้ใดซื้อแล้วก็สามารถอันพิมพ์บอกได้เด้อครับผมคอมเมนต์เอ้ยคอมเมนต์คอมเมนต์ติด
กดหนึ่งกดหนึ่ง
ติด
ผู้ใดซื้อแล้วกดหนึ่ง
ผู้ใดซื้อแล้วอันกดหนึ่งเข้ามาเลยนะครับผมคอมเมนต์กดหนึ่งเข้ามานะครับ
ครู ให้ยูริพูดขายดีที่สุด
อยู่ที่พูดได้ได้เลยเนี่ย
ยูริพูดใต้ได้ไหม
เฮ้ย
มาเลยสดขายแบบมังคุดมันนี่พูดไตได้บ่
เดี๋ยวเขาต้องเบาได้อะเนาะครับ
อ้าวเดี๋ยวให้ยูริลองเลือกเอาเลือกให้แม่แม่เบิ้งเลือกปอกเอา
ได้ครับผม
ยางไม่เขาเจ้าสิว่าเขาอยู่ตะมุมนั่นเขาเจ้าสิว่าเขานั่นไป
นี่สิพามาเบิ่งหม่องทางพี่ครับพี่น้อง
นี่ อ่าเลือกมาแล้วยูริเลือกมาแล้วหนึ่งลูก โอ้เนื้อสวยอด
ยังไงเนาะ
แกไงเนื้อสวยเนื้อสวยขาวจั๊วะ
แมนครับ
แต่เป็นผู้หญิงนี่กล่องว่าอยู่คือสิมากหลาย
<laughs>
ครับจุด
ซื้อสองรอบแล้วขอบคุณครับ
สั่งแล้วจ้ายี่สิบโลจากที่อะไร
ขอบคุณครับ
ไม่แล้วเดี๋ยวเลย
เมื่อแรกนี่พี่น้องผู้ใดซื้อแบบมังคุดแล้วเนี่ยเมื่อแรกนี่มีไหลสดเพนนตุนฟรี่
ฟรีอยู่แล้วฟรีอยู่แล้วฟรีอยู่แล้ว
นะครับ
มันฟรีอยู่แล้ว
อ้าวฟรีอยู่แล้ววะ
แต่เก็บค่าจอดรถคนละยี่สิบบาท
อ้าวกระเธอมาอีกยูริเอาลังนี้หน่อยลังนี้หน่อยเอซีบอกว่าอ้าวดูในลายลังหน่อยค่ะวาสันว่าน่ะ
ดูหลายๆลังใช่ไหมครับ
แมนครับ
นี่เอาหน่อยตั้งแต่
โอ้ตายตกโอเคอ้าวเรียกดีๆยูริ
นี่
เห็นไหมเนื้อมันสวยจริงๆนะครับ
ใช่ครับผม
เนื้อนิ่มด้วยเนื้อสวยด้วยนะครับ
กิโลเท่าไหร่ครับ
ชอบเวลาครูพูด
มีสี่โป
ชอบเวลาครูพูดสนุกดีขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้อง
ใช่ครับ มีสี่โปรนะครับผมสี่โปรวันนี้ครับผม สำหรับใครอยากได้นะครับผมก็สามารถ กดลิงก์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ลิงก์ลิงก์นะครับผมลิงก์ที่เขาวันปักไว้แคปชั่นนะครับพี่น้องคอมเมนต์
คือบางคนเนี่ยเขาจะว่าเข้าใจบางบางท่านอาจจะเข้าใจว่า กดลีกมาแล้วมันสิดูดคือเราไม่ได้ใช้ระบบดูดนะครับเครื่องก็ได้ใช้ระบบดูดพี่น้องคือสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนี่ก็คือ add ไลน์ได้เลยนะครับโปรโมชั่นคือตามนี้เลยอ่ะอยากให้มันเห็นทั้งโปรโมชั่นทั้งโอเคครับนี่นะครับโปรโมชั่นคือตามนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
กับทางบ่พี่น้องถือถือทางบ่ถืออยู่เนาะ
ย้อนสิ้นเขาละ
กดกี่รอบดีเนาะ
อ๋อ
นี่นะครับคือไลน์เลยนี่นะครับโปรโมชั่นก็คือโปรโมชั่นเซตที่หนึ่งอ่ะโปรโมชั่นที่หนึ่งก็คือชุด ชิมนะครับชุดชิมก็คือสามกิโลสามกิโลในราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับตกกิโลละห้าสิบห้าบาทนะครับราคาส่งราคาจัดส่งนะครับก็คือแปดสิบบาทรวมยอดสองร้อยสี่สิบห้าบาท
ใช่ครับ สองร้อยสี่สิบห้าครับผม
สองร้อยสี่สิบห้าบาทคือรวมค่าจัดส่งน้ำนะครับ ชุดที่สองครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับชุดที่สอง
ชุดที่สองนะครับผมชุดที่สอง <laughs> มันเปลี่ยนอีกแล้วครับ
อ๋อปิ่นนี่หรอบ่
ชุดที่สองครับผมสองกิโลครับผมชุดช็อปสองกิโลนะครับผมราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นหกร้อยบาทนะครับผมได้ไปเลยสิบกิโลครับ
ชุดช็อป เอต่อมาครับ
โปรที่สามครับผมโปรที่สามเดี๋ยวสิย้ำให้ฟังนะครับผมชุดซุปเปอร์ยี่สิบกิโลแปดร้อยบาทนะครับยี่สิบกิโลแปดร้อยบาทรวมค่าส่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็น หนึ่งพันห้าสิบบาทเท่านั้นครับ หนึ่งพันห้าสิบบาทครับ
เออชุดที่สี่อ่ะชุดเซตใหญ่เลย
ใช่ครับผม
สำหรับท่านใดที่จะเอาไปทำบุญหรือว่าจะเอาไปแจกนะครับเป็นการเป็นงานงานแต่งงานบวชงานกฐินงานอย่างกับตามแต่นะครับอยากเอาไปแจกพี่น้องหรือว่าอยากเอาไปทำบุญกับโรงเรียนกับน้องๆหรือว่าเอาไปทำบุญอย่างกระซามก็คือสามารถสร้างเซตนี้ได้เลยนะครับสำหรับเซตเท่าไหร่ครับยูริ
นะครับชุดโปรนะครับผมยี่สิบกิโลครับยี่สิบกิโล แถมไปเลยสามลังครับพี่น้องสามลังฟรีค่าจัดส่งนะครับผมรวมราคาหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมราคาหนึ่งหมื่นบาทนี้ได้ไปเลยครับสิบสามลังครับผมแถมสามครับ
เอ๊เขาจะบอกว่ารับอีกนะจ๊ะงานของกินแมนพี่น้องข่อยมาอยู่งานของกินเนี่ยนะครับคือข่อยรีวิวน้ำ ปกติเป็นคนชอบมังคุดอยู่แล้วนะครับปกติเป็นคนมากินมังคุดอยู่แล้วเมื่อนี้พ่อผู้จัดการพูดว่าเออผู้ชินจังกับยูรีไปหลายใครบอกมังคุดเด้อข่อยดีใจหลายพี่น้องปกติข่อยไปซื้ออยู่ตลาดสี่โลร้อยหาโลร้อยก็ซื้อมากกว่ากินในโลเดียวหอดบ่หอดโลจ่อยเพราะว่ามันแข็งแน่กระดานแน่ยางหลายแน่คือมันกินไม่ได้
แมน
แต่ว่าอันนี้คือเป็นมังคุดคัดเกรดผู้จัดการบริษัทนะครับ คือเป็นมังคุดคัดเกรดเป็นเป็นมังคุดเกรดทรงนอกเนื้อมันสินิ่มมันสิแตกต่างจาก มังคุดทั่วไปผู้จัดการบริษัทนะครับ
เอามันคือบอกจังสี่มันคือบอกว่าเอาเอามาให้พี่น้องตุนมาสื่อมาเลยเหรอ
เอาเนี่ย พี่น้องจงไว้ในเด้อ เดี๋ยวมาไล่เพนนตุนมาให้กันนั่นไรเด้อเอาไว้จะไปให้มุกข่อยได้ใจใครเคียงเสียงหนึ่งมาแรงอ่ะนะนี่นะครับ มีงานขายแนวกินอีบอเขาจะบอกว่าถ้ามีงานขายอาหารกินเนี่ยติดต่อคุณชินจังได้เลยเพราะว่ารีวิวแบบจริงใจมากแล้วกินทุกอย่าง เห็นบอเห็นบอเนี่ยมันงามอีหลี เนี่ยมันไม่ได้แบบเราไม่ได้โกหกนะยูรีเนาะเอายูรีลองเลือกหน่วยมากมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบดูมันมีแต่งามๆอีหลี
ใช่
เลือกดีๆนะลูกหนาวแตกดิ <laughs> นี่ มากเนื้อสวยมาก
อีกแล้ว คุณไหน ปันหนังจีน
กูบ่หนามารีวิวคุยจริงจัง
นี่แหละครับผมมันจังจริงใจ กินให้พี่น้องเบิ้ง
แอมครับ คือก่อนที่เราก่อนที่เราจะได้ความจริงใจกับลูกเราต้องจริงใจกับลูกค้าก่อนนั่นว่าพี่น้องดีกับว่าดีแล้วแต่บ่ดีกับบ่ต้อง แต่ว่าเขาไม่
พี่น้องซอยกันอุดหนุนของพ่อค้าในเด้อมาทางมาหนามาได้มาอีกเด้อ
แม่ขวัญแม่ขวัญบอกว่า วันนี้ตุนก่อนเด้อ เพราะเป็นยังไงสร้างเวลาอยู่ในภาคไปขายกันได้ครับ เดี๋ยวหาขายกันได้เพราะได้ค่า ฝากให้เลยพี่น้องหน้าที่สุดท้ายเราอยากสั่งนะครับใครใครที่อยากสั่งสั่งนี่เลยนะครับสำหรับท่านใดที่จิ้มจิ้มลิงก์ก็ได้ ไลน์ไลน์ add ตรงนี้เลยนะครับหรือว่าสีสแกนสแกน คิว อาร์ code อ่าอันนี้นะครับอ่าไปแบบว่า add ไลน์มาปิดหรือว่าจำเลขว่าได้หน้าจอไปเลยจากที่ลงไลน์เราไปกดสั่งก็ยังท่านอยู่จากที่ลงไลน์เราไปก็ยังก็ยังสั่งนี่คือ ไอ ดี นี่คืออ่า คิว อาร์ code นะครับอันนี้ก็คือเป็น เป็นได้นะครับอันนี้คือ ไอ ดี ไลน์พี่น้องผู้ใดที่กดลิงก์บ่ได้นะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับโลเท่าไหร่ถามอีกมากอ่า เอฟ ซี ถามมาอีก
รอบสุดท้ายอ้าว
ครับผม เดี๋ยวจะย้ำโปรนะครับผมรอบสุดท้ายแล้วนะครับชิมนะครับผมสามครับสามกิโลราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท กิโลละห้าสิบพันนะครับผมบวกค่าส่งไปแปด รวมยอดสองสิบห้าบาทครับผมดูครับผมโปรแรกผู้ใดอยากได้ไปซิมกับซ้ำหรือว่าไลน์แอปตรงนี้ได้เลยนะครับ
อันนี้คือโปรแรกอันนี้คือรายละเอียดโปรแรกขันผู้ใดฟังยุ่นฟังคู่ชินจังประท่านแคปหน้าจอลงไหลจะไปอ่านรายละเอียด
ใช่
ชุดที่หนึ่งคืออย่างก่อนไปเลยพี่น้องนะฮะอ่ะโปรไปที่
โปรโมชั่นที่สองนะครับผมชุดช็อปนะครับผมสิบ สิบกิโลราคาสี่บาทครับค่าส่งห้าสิบบาทครับรวมยอดร้อยนะครับพี่น้องกิโลสำหรับผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์แอปทางหลังได้ครับโอเคครับ
สามครับยูริ
โปรโมชั่นที่สองยี่สิบกิโลครับยี่สิบกิโลแปดร้อยบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมยอดเป็นห้าสิบบาทนะครับผม
เอาโปรโมชั่นที่สี่เซ็ตใหญ่เลยใครที่ต้องการเอาไปในจำนวนมากเอาไปทำบุญแน่แจกพี่แจกน้องแน่นะครับเอาไปย่นเทียม
นี่ ใช่ครับ
<laughs> เอาไปกินแน่พี่น้องผู้ใดที่แบบว่าต้องการเอาไปขายก็ได้เนาะเพราะว่า
แม่นครับ
คือแบบเส้นนี้มากนะครับซื้อไปแล้วพี่น้องไปทำบุญไปแจกเด็กๆเด็กหน่อยไปทำบุญน้ำโรงเรียนก็ได้
แม่น
ไปเป็นการการเป็นงานอาชีพเป็นงานบวชนั่นสิเอาไปใส่จานเสิร์ฟเค้กนะครับมันได้ทุกอย่างผลไม้กิโลบอ้วนที่สี่ครับ
แม่นครับ เซตที่สี่นะครับผมสิบครับสิบลังยี่สิบกิโลยี่สิบกิโลแถมลังนะครับผมราหมดส่งฟรีนะครับผมหนึ่งส่งฟรีครับผม
โอ้ แล้วก็คือหนึ่งหมื่น ได้รวมเป็นสิบสาม
ครับ
ลังละยี่สิบอ่ายี่สิบกิโลนะครับอ้าววันนี้เดี๋ยวเขามานั่งของเก่ากันอยู่ดีเขายืนนั่งแล้วขออนุญาตอ่าให้พี่สาวคนสวยนะครับของเขาในมือเขาได้มาได้มาเบาได้มาเออได้มาพบปะพูดคุยกันมาแนะนำนำว่ามังคุดของเราเนี่ยมันดีจังนะครับเมื่อกี้ฟังภาคใต้ไปแล้วบัดนี้มาฟังภาคกลางบัดเนี่ย
จับกล่องเบิ้ง
อ่าเชิญครับผมพี่สาวคนสวยของเขาเมื่อนี้ขอบคุณหลายๆด้วยอย่างกับน้องยูรีมารีวิว นะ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 มาอ่ะกลางเลยครับได้ครับ
กลางสองนางกลางของหนุ่มเลยเนาะ
ได้เลยครับได้สองมุมเลยครับ
ลูกเนาะ นี่เห็นตัวจริงนะ
นะครับกระทืบประมาณยืดของน้ำโอเคครับโอเคครับมากเลยนะครับวันนี้ครับ
โอเคค่ะมาน้องอยู่ที่บ้านมากวันนี้ ยินดีมากค่ะยินดีมากค่ะทั้งสองท่านสวัสดีพี่น้องนะคะพี่น้องภาคอีสานนะคะสวัสดีพี่น้องภาคใต้นะคะภาคใต้ค่ะสมัยใต้นะเมื่อกี้เคยเป็นไงบ้างพูดอีสานเออพูดภาษา
มือกัดยากเยอะ
เป็นเป็นยังไงบาทนี้สบับต้นสบับของเฮาได้บัดนี้
ครับ
คือไอ้ไต้ค่ะพี่น้องนะคะกะกับเป็นคนที่มากินมังคุดคือจังคู่
ครับ
นะคะเพราะว่ามังคุดนี่คือเป็น กินแล้วเหมือนสมุนไพรเลยนะไม้ที่กินแล้วเหมือนสมุนไพรเป็นธาตุเย็นกินได้ผู้ใหญ่กินได้คนมีโรคประจำตัวกินได้หมดนะคะแล้วเป็นนะคะมังคุดนี่คือยาโยชน์มากเลยนะคะตั้งแต่เนื้อตั้งแต่เปลือกเลยเอาสบู่ทำสบู่ก็ได้นะสบู่มังคุดทั้งหมดแมนค่ะมันสุดยอดเลยค่ะนะมื้อนี้นะคะพี่น้องอีสานมากินมังคุดนะคะกระเบ้าจากใจ
โอ้ มังคุดเดี๋ยวบอกครับ